แล้วผมก็อยู่ที่ แม่น้ำสองสีนะครับ ข้างหลังนี่ก็เป็น วัดโขงเจียมนะครับ หมุนมาหน่อยนึง ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ ที่โขงเจียมครับ แม่น้ำมูลไหลมาบรรจบแม่น้ำโขงครับ ฝั่งเขานั่นก็จะเป็น ฝั่งสปปลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วครับสามโมงครึ่งที่โขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ครับ ก็จะเป็นจุดชมแม่น้ำสองสีที่อำเภอโขงเจียมครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ ป้ายแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนนี้จะเป็นแก่งสะพึงนะครับ พระธาตุหนองบัว อันนี้ก็เป็นแผนที่อุบลราชธานีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียวๆนี่ก็เป็นสปปลาว ฝั่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น แม่น้ำมูลนะครับ ก็ไหลมาบรรจบที่แม่น้ำโขงครับที่โขงเจียมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงครึ่งนะครับ ก็ฝนครึมๆครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสปปลาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด วัดโขงเจียมนะครับ วัดโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เลยจากวัดมานี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำสองสีนะครับ